เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Em Sutipond นะครับ ก็วันนี้นะครับมาแกะกล่องกับสินค้าใหม่ที่ผมเพิ่งสั่งมาในช่วงของการกักตัวโควิด สิบเก้า สิบสี่ วันไม่ได้ไปไหนนะครับสั่งมาประมาณ สองสาม วันของก็มาถึงนะครับ นี่คือ Microlab เป็นตู้ลำโพงมอนิเตอร์นี่ราคาย่อมเยามากนะครับ สองพันหนึ่ง อ่ะ สองพันสองร้อยสิบห้า บาทนะครับ รวมค่าส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะอันนี้ก็แกะออกไปสักอย่างหนึ่งสองอย่างแล้วล่ะนะครับ <laughs> อ่ะมาดูกันนะครับแกะเลย อ่า มาครับ อ๋อก็จะมีคู่มือครับผม มาดูกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เนาะ อันนี้เป็น แจ็คนะครับที่จะออกจาก output ของไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะครับพูดง่ายๆก็แจ็คนั่นแหละ และนี่ก็เป็นสายที่จะต่อลำโพงทั้งสองตู้เข้าหากันนะครับ คือจริงๆเนี่ยนะครับงานที่ผมทำเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวกับภาพแล้วก็เสียงนะครับ ซึ่งเสียงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในลำดับต้นๆเลยนะครับสำหรับงาน content creator หรือว่างานเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ มาดูครับ สีสัน จะเป็นอย่างไร โอ้โห สีสันสวยดีนะฮะเนี่ย นี่ครับมีปุ่ม volume มาดู นะครับลักษณะดอกนะครับก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ค่อยมาดูกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับเป็นไม้นะครับฝั่งเนี้ยนะครับก็สีสันสวยนะครับถูกใจเลย นะครับในราคานี้นะครับ อันนี้เป็นตู้เมนตู้หลัก ส่วนนี้ครับ ตู้ที่สอง นี่เป็นตู้ที่สองนะครับ Microlab Just Listen นะครับ บี เจ็ด เจ็ด บี ที นะครับหรือว่า บี เจ็ด เจ็ด บี ที นั่นเองนะครับ สีสันผมว่าสวยนะน้ำหนักก็ พอสมควรอยู่นะครับ ขนาด สวยดี นะครับให้ดูกันชัดๆคือถามว่ามันจำเป็นไหมครับจำเป็นนะครับสำหรับงานภาพและเสียงนะฮะ <laughs> นี่ข้ออ้างหรือเปล่า สองพันสองร้อยสิบห้า บาทนะครับรวมค่าส่งนะครับก็โอเคนะผมว่าในลักษณะนี้นะครับ งานจริงๆงานพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเกี่ยวกับวิดีโอเรื่องของเสียงเนี่ยนะครับเป็นอันดับต้นๆเลย นะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าต้อง burn ก่อน burn ยังไงก็คือการเปิดมันจะมี sound สำหรับการ burn ลำโพงที่จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นขดลวดทองลงทองแดงอะไรต่างๆนี่เพื่อที่จะ มาออกรีดเขาบอกว่ารีดให้มันออกมาประสิทธิภาพได้เยอะมากที่สุดนะครับกับการทำงานของตู้มอนิเตอร์หรือว่าลำโพงเครื่องเสียงอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น headphone อะไรต่างๆเดี๋ยวพี่ผมส่งมาให้แล้วนะครับก็จะเปิดกันดูว่ามันจะโอเคขนาดไหนเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ